รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกเพศ ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ108วิชาชีพเกษตรกับผมก๊อฟสุพจน์กองแก้วครับรายการที่จะพาคุณผู้ชมนั้นไปรู้จักกับเกษตรกรที่ประสบความสำเร็จในด้านวงการอาชีพเกษตรครับคุณผู้ชมครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าการทำอาชีพเกษตรนั้นมักจะมีการลงทุนที่สูงรวมไปถึงระยะการเก็บเกี่ยวค่อนข้างนานและที่สำคัญครับเศรษฐกิจก็ไม่เป็นใจซึ่งวันนี้ครับผมก็เลยพาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดลพบุรีครับมาที่สวนชะอมป้าวอนครับซึ่งที่นี่ใช้พื้นที่กว่า2ไร่ในการปลูกชะอมพืชที่ดูแลไม่ยากและไม่ซับซ้อนรวมไปถึงต้นทุนที่ถูกด้วยครับผมและทีมงานก็เลยพาคุณผู้ชมนั้นมาดูขั้นตอนการปลูกชะอมกันที่สวนป้าวอนครับว่าที่นี่นั้นจะปลูกกันอย่างไรและดูแลยังไงครับถ้างั้นอย่ารอช้ากันเลยดีกว่าครับเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ป้าชื่อป้าสังวรค่ะ
เสน่ห์ของชะอมที่ป้ามองคืออะไรครับทำไมถึงต้องปลูก
คือมันมี ไงล่ะ รายได้ดีกว่าอย่างอื่น
อืม
แล้ว คุณภาพของเขาปลูกทีเดียว
อ๋อใช่
ไม่ต้องลงแล้วลงอีกลูก
ถ้าเราดูแลดีก็คือปลูกครั้งเดียวเขาก็จะ
ใช่ลูก
ให้ผลผลิตอยู่เรื่อยๆ
ใช่ลูก
ตรงนี้นี่เองที่ทำเงินให้กับเราก็เหมือนกับว่าลงทุนครั้งแรก
ใช่
แต่ก็ได้ผลระยะยาวแต่ขออย่างเดียวคือต้องตั้งใจในการดูแลเขา
ใช่ลูก นั่นแหละ
คุณป้าวอนเลือกปลูกชะอมหนามน้อยยอดดก เนื่องจากชะอมชนิดนี้จะยอดใหญ่ เมื่อเก็บขายทำให้น้ำหนักเยอะ ลำต้นจะแข็งแรง คงทนกว่าชะอมไร้หนาม เวลาทำการตอนกิ่งเพื่อขยายพันธุ์ กิ่งจะคงทน ไม่ผุง่าย และไม่ทำให้ต้นชะอมเสียหายครับ
เห็นบอกว่าพืชนี้ปลูกได้ตามทุกฤดูกาลไหมครับ
ก็จะมีหน้าฝน จะปลูกไม่ได้เพราะดินแฉะ รากเน่า
อ๋อ
เพราะดินเราก็เตรียมไม่ได้ลูก
ครับ
มันแฉะไถก็ไม่ได้
อืม
ขุดก็ไม่ได้
อืม อืมแล้วช่วงหน้าหนาวล่ะครับ
ช่วงหน้าหนาวชะอมเขาก็จะไม่ค่อยแตก
อ๋อ
มันแตกช้า ก็ทำให้เราเสียเวลาตรงนั้น
อืม
ไปบำรุงเขาอีกดูแล ถ้าปลูกแล้วเนี่ยหญ้าเขาก็จะขึ้นมาทับ เราต้องใส่ใจมากเลยลูกตอนปลูกอะ
อืม อ๋อ
ต้องพรวนต้องดายดูแลหญ้า จะเอายาฆ่าหญ้าหรืออะไรไปฉีดเขาก็ไม่ได้
อืม
ต้องดูต้องทำเองตลอด
ใช่
นั่นแหละ
เห็นว่านอกจากที่เราจะขายยอดชะอมแล้วเนี่ยเราก็ขายกิ่งพันธุ์ด้วย
ใช่
อืมกิ่งพันธุ์นี้เราทำเองทุกขั้นตอนเลยไหมครับ
ก็จะมีลูกสาวช่วย แต่ชะอมนี่
อ๋อ
ป้าจะเป็นคนทำเองหมดทุกอย่าง
คุณป้าครับลูกค้าส่วนใหญ่ของเราเป็นใครบ้างครับ
ถ้าเป็นยอดก็จะมีแม่ค้ามารับ
อืม
มีแม่ค้ามารับป้าส่งแม่ค้าอย่างเดียว
อ๋อลูกมันไม่ต้องออกไปขายตามตลาดแล้ว
ไม่ต้องอ่ะ
เขาจะมาถึงบ้านเลย
มาถึงบ้านมารับที่บ้านเลยลูก
อ๋อก็คือมีการออเดอร์ไว้ก่อนถูกไหมครับ
ใช่
อืมแล้วส่วนกิ่งพันธุ์ล่ะครับ
ส่งกินพันก็จะให้ลูกสาวขายทางออนไลน์
อื
ทาง Facebook อะไรอย่างเงี้ย
ม อืมขายเรียกขายของทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปดูขั้นตอนการปลูกชะอมกันครับพักสักครู่เดียวครับ
ขั้นตอนการปลูกชะอม ขั้นตอนแรกก็คือการเตรียมดิน โดยการไถพรวนดิน ยกร่อง ส่วนชะอมที่ใช้ในการปลูกจะเป็นสายพันธุ์หนามน้อยยอดดก ซึ่งการลงปลูกนั้นป้าวอนแกบอกว่าควรห่างระยะประมาณ1ศอกครับ พอหลังจากประมาณ 10-20 วัน ก็จะมียอดงามๆให้เก็บแล้วล่ะครับ ส่วนปุ๋ยนะครับป้าวอนแกบอกว่าไว้ใส่ทีหลังครับ ซึ่งอาจจะเป็นปุ๋ยจากมูลสัตว์ หรือแล้วแต่สูตรของแต่ละคนนั่นเองครับ ชะอมที่ปลูกนะครับได้จากการตอนกิ่ง ซึ่งขั้นตอนก็ไม่ยากเลย เพียงแค่ทำควั่นกิ่ง โดยจะดูที่กิ่งของชะอมที่เป็นสีเทาไม่แก่มาก จากนั้นก็ดูที่ตาของกิ่งชะอมเพื่อทำการควั่นกิ่งครับ โดยการควั่นกิ่งนั้นก็จะใช้คีมสำหรับควั่นกิ่งครับ โดยดูที่ตากิ่งระหว่างตาบนกับตาล่าง ให้ระยะห่างพอประมาณ แล้วใช้คีมควั่นเอาเปลือกนอกออกครับ แล้วขูดให้รู้สึกว่าผิวสักๆนะครับ แล้วทิ้งไว้ประมาณ2สัปดาห์ เพื่อให้แห้ง ถึงทำการตอนกิ่งได้ครับ ส่วนการดูแลต้นชะอมที่เราปลูกนะครับชะอมนั้นเป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำเยอะหรือพื้นที่ชื้นแฉะครับแต่ก็ขาดน้ำไม่ได้เช่นกันดังนั้นควรรดน้ำในช่วงเวลากลางวันครับประมาณ20นาทีแล้วช่วงเย็นก็สามารถฉีดฮอร์โมนเพื่อเร่งในการเติบโตของยอดชะอมนั่นเองครับและที่สำคัญนะครับที่ขาดไปได้เลยก็คือการตัดแต่งกิ่งครับไม่ให้ต้นสูงจนเกินไปเพราะจะทำให้เราเก็บผลผลิตได้ลำบากเลยทีเดียวล่ะครับ ส่วนการเก็บยอดชะอมต้องเว้นระยะประมาณ 2-3 วันเพื่อให้ชะอมเกิดยอดใหม่ประมาณ 2 คืบจึงจะเก็บขายได้ครับ ส่วนสวนของป้าวอนนะครับก็จะมีลูกหลานมาช่วยเก็บในช่วงเวลาตั้งแต่ตี 5ไปจนถึง 9 โมงเช้าครับพอเก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับป้าวอนก็จะนำไปรวบรวมใส่ตะกร้าแล้วแช่น้ำเพื่อให้ชะอมเกิดความชุ่มชื้นตลอดเวลาครับป้าวอนก็จะยกใส่รถพ่วงคู่ใจครับเพื่อจะนำกลับบ้านไปทำการแพ็คชะอมต่อละครับ ส่วนการแพ็คหรือการแพชะอมนั้นป้าวอนก็จะใช้วัสดุธรรมชาติที่ทำกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วล่ะครับโดยจะใช้กาบกล้วยจากสวนของตนเองและตอกมัดครับซึ่งจะนำชะอมมาชั่งให้ได้2ขีดแล้วส่งต่อให้กับพนักงานแผนกแพหรือแผนกแพ็คนั่นเองครับซึ่งทำการแพ็คหรือแพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะรดน้ำให้ชุ่มเพื่อรอลูกค้ามารับซื้อนั่นเองครับ คุณผู้ชมที่สนใจการปลูกชะอมอยากจะปรึกษาหรือเรียนรู้ป้าวอนแกก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับคุณผู้ชมนั้นสามารถโทรสอบถามได้ที่ 098-336-7505 ครับหรือติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage อีกหนึ่งช่องทางก็ได้ครับ
ป้าวอนครับฝากอะไรให้กับเกษตรกรบ้างที่อยากจะปลูกชะอม
คนที่จะปลูก ชะอม ต้องมีใจรักและ อดทน ที่จะปลูกเขาครั้งแรกว่าเราทำได้ไหม
ครับ
ต้องมีมานะมีความอดทน ถึงจะทำตัวนี้ได้ทำอย่างนั้นก็ทำไม่ได้ลูก
ต้องขอขอบคุณคุณป้ามากนะครับที่มามอบความรู้ในเรื่องของการปลูกชะอมขั้นตอนต่างๆแล้วก็เทคนิคที่ให้ผมและคุณผู้ชมได้รับทราบกันส่วนตอนนี้รายการ108วิชาชีพเกษตรของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับส่วนตอนนี้ผมแล้วก็ทีมงานแล้วก็คุณป้าก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ